ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight ผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่คุ้นเคยกับ The Ring เวอร์ชันตะวันตกที่เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงชื่อซามาร่ามอร์แกน แต่ตัวละครดิองเรียวในเกม Dead by Daylight จะอ้างอิงมาจาก The Ring หรือริงกุที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นหลัก เราจึงจะเห็นว่า add-on ต่างๆของดิองเรียวจะเกี่ยวข้องกับหนังภาคนี้ด้วย อย่างเช่นนาฬิกาของเรโกะแม่ของโยอิจิที่จะดูอยู่ตลอดว่ามีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่แต่เธอจะทำมันหายไปตอนที่ลงไปตามหาศพของซาดาโกะในบ่อน้ำ หรือโทรศัพท์ที่มีคำพูดของโทโมโกะญาติของโยอิจิที่ตายไปตั้งแต่ตอนต้นเรื่องของภาคนี้อยู่ แต่การอ้างอิงจากภาคอื่นๆก็มีให้เห็นด้วยเช่นกัน อย่างเช่น add-on รูปผิดเพี้ยนที่มีคำพูดระบุเอาไว้ว่าทำไมมีแต่แกที่รอด ซึ่งเป็นคำที่ซาดาโกะพูดกับไมทาคาโนะแฟนใหม่ของริวจิพ่อของโยอิจิที่วิญญาณของเขามาช่วยทั้งคู่เอาไว้หากอ้างอิงจากภาคริงกุซีโร่ที่เกิดขึ้นก่อนภาคหนึ่งซาดาโกะที่ตอนนั้นอายุ สิบเก้า ปีจะย้ายออกมาจากเมืองอิสุและกลายเป็นนักแสดงละครเวที โดยหวังว่าการแสดงละครจะช่วยเยียวยาเธอจากเรื่องที่แม่ฆ่าตัวตายและเรื่องที่เธอถูกสังคมทำร้าย แต่เธอก็จะดูเพี้ยนๆหน่อยเพราะด้วยพลังพิเศษที่มีมาตั้งแต่เกิดทำให้เธอเห็นเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่เรื่อยแต่ก็เพราะซาดาโกะไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ทำให้เกิดการตายปริศนาขึ้นรอบตัวเธอจนสุดท้ายเธอก็ถูกตีหัวโยนลงไปในบ่อน้ำและถูกระบุภายหลังจากสภาพศพว่าเธอมีชีวิตอยู่ในบ่อน้ำนานถึง สามสิบ ปีทำให้มั่นใจได้ว่าซาดาโกะที่เราได้เห็นในเกม Dead by Daylight ไม่ใช่เด็กแล้วแน่นอน หมดห่วงเรื่องอายุไม่ถึงไปได้เลยครับ ประวัติของดิองเรียวระบุว่าซาดาโกะยามามุระวิญญาณอาฆาตที่มีฤทธิ์มากจนเอาชีวิตได้ เธอเป็นลูกสาวของหมอดูที่มีชื่อเสียงจากเมืองอิซุโอชิมะประเทศญี่ปุ่นแม่ของเธอทิ้งปริศนาที่ยังไร้คำตอบไว้หลายข้อ ที่บ้านเกิดของเธอนั้น แม่เธอจะไปใช้เวลาที่ชายหาดที่ละหลายวัน ดวงตานั้นจับจรดหนาฟองคลื่นของท้องทะเล และพวกกะลาสีไม่ชอบเลยที่แม่เธอทำอย่างนั้น บางคนบอกว่าเล่นน้ำอยู่ได้ผีพรายจะโผล่มา หรือก็คือถ้ามัวแต่เล่นน้ำจะมีสัตว์ประหลาดมาเอาตัวไป เก้าเดือนหลังจากนั้นซาดาโกะก็ถือกำเนิด ความเป็นเด็กทำให้พลังอันแก่กล้าของเธอดูจะเหนือการควบคุม และมันปะทุออกมาเป็นความโกรธเรื่องนี้ยิ่งเห็นได้ชัด เมื่อแม่เธอแสดงพลังต่อสาธารณชน แล้วซาดาโกะไม่อาจควบคุมความเกรี้ยวกราดไว้ได้ เมื่อนักข่าวหาว่าแม่เธอเป็นคนหลอกลวง พลังของซาดาโกะก็พุ่งพล่านเฉียบพลัน และนักข่าวคนนั้นก็ทรุดลงกับพื้นตายคาที่ ทุกอย่างมันผิดไปหมด แม่เธอเสียชีวิตไป และจากนั้นไม่นานซาดาโกะก็ถูกล่อลวงไปที่บ่อน้ำเก่า เธอชะโงกหน้าข้ามขอบบ่อ เงาหนึ่งทอดยาวมาทาบทับเธอ เธอหันกลับมาแล้วพลันพบความเจ็บแปลบที่กระทบเข้ากับหัว มันแรงจนเธอหัวแตกภาพที่ซาดาโกะเห็นเริ่มมืดมัว และสติเธอก็หมุนคว้างเจียนดับวูบ เธอยันร่างไว้กับขอบบ่อน้ำ ความเจ็บปวดทะลักทะล้นอยู่ในกะโหลก ยามเธอล้มฟาดพื้นเย็นเฉียบ เสียงหินครูดดังจากเบื้องบน และบ่อน้ำก็มืดลง แสงทั้งปวงพลันมืดมัวดุจเกิดคราดตอนกลางวัน ร่างกายของเธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดไปทั่วพลันพาง ซาดาโกะเงยหน้าขึ้นและพบว่าทางออกมีเพียงหนึ่งเดียวเธอจิกเล็บลงในพื้นโคลนแล้วคลานช้าๆไปหาผนังอันเกิดจากหินที่เรียงตัวกันเธอก่อหินเพื่อปีนป่ายแต่ทั้งยึดเกาะไว้ไม่ได้และไร้เรี่ยวแรงทุกครั้งที่ปีนป่ายขึ้นไปได้ไม่กี่คืบเล็บเธอจะหลุดจากผนังเปียกๆและตัวเธอก็ลื่นลงมานิ้วเธอเลือดท่วมทะลักและหินเรียงก้อนหยาบๆกระชากเล็บเธอหลุดและฉีกหนังใต้เล็บขาดแต่แม้จะเหนื่อยเธอก็ยังพยายามต่อไปครั้งแล้วครั้งเล่าหลายสิบปีต่อมาทุ่งหญ้ากลายเป็นรีสอร์ทและบ้านพักที่ทำจากไม้ก็ถูกสร้างขึ้นมาทับบ่อน้ำเอาไว้เมื่อมีแขกมาเช่าบ้านพักซาดาโกะก็เห็นโอกาสที่จะได้แก้แค้นเธอรีดเร้นพลังการถ่ายรูปด้วยความคิดออกมาทั้งหมดและฝังคำสาปมรณะลงไปในม้วนวิดีโอซึ่งคำสาปนั้นจะทำให้ผู้ที่ดูวิดีโอต้องตายภายในเจ็ดวันโทสะของเธอเชี่ยวกรากดุจกระแสน้ำในทะเลท่ามกลางพายุคลั่งมันทั้งรุนแรงและไร้ปราณีเมื่อซาดาโกะทะยานตนสู่ความโกรธเกรี้ยวสายหมอกมืดมิดก็ขดกายพันเท้าเธอเสียงคลื่นสาดซัดก้องสะท้อนผ่านผนังบ่อน้ำเก่าทันใดนั้นคลื่นกระโชกก็โถมมาทำลายผนังบ้านพักมันถล่มไม้ตัวบ้านทลายไปในกระแสโคลนและความโสมมเชี่ยวกรากกระแสน้ำสีดำท่วมถมบ่อน้ำที่อยู่เบื้องล่างและกลืนกินซาดาโกะไปพร้อมๆกัน เมื่อลืมตาขึ้นมาเธอพบว่าตัวเองยืนอยู่บนชายหาดเวิ้งว้างกำลังเผชิญทะเลวายุคลั่งอันกว้างใหญ่ไพศาลผิวน้ำมีสายหมอกสีดำหนาลูบไหลคลอเคลียซาดาโกะเดินเข้าหาคลื่นที่ซัดเข้ามาแล้วค่อยๆหายไปในสายหมอกมืดมัว สำหรับ skin ของดิองเรียวในตอนนี้จะมีอยู่สาม skin skin ที่หนึ่งซากเน่าจะอ้างอิงมาจากฉากที่เรโกะแม่ของริวอิจิเจอศพของซาดาโกะในบ่อน้ำครับ skin ที่สองเนื้องอกบวมเป่งจะอ้างอิงจากเนื้อเรื่องของ Dead by Daylight เองว่าเป็นสภาพของดิองเรียวหลังจากที่ถูกฉีดเซรุ่มของ The Bright เข้าไปและ skin ที่สามคือวิสุวัตมฤตยูเป็น skin ที่มากับการโปรโมทเกม Dead by Daylight เวอร์ชันมือถือครับ ทีนี้เราจะมาดู perk ของดิองเรียวกันต่อแต่เราจะไม่พูดถึงความสามารถกันนะครับ perk แรกคือตะขอหายนะความเกรี้ยวกราดโหมกระหน่ำภาพของ perk นี้ไม่ได้อ้างอิงอะไรมากนักนอกจากความที่ซาดาโกะมักจะมีความเกี่ยวข้องกับทะเลเท่านั้นเอง perk ที่สองเสียงเพรียกจากท้องทะเลภาพของ perk นี้จะอ้างอิงจากฉากท้ายๆของเรื่องที่ซาดาโกะฆ่าริวจิพ่อของโยอิจิซึ่งเป็นฉากเดียวกันกับตอนที่ใช้ skill ดวงตาทะมึงถึงที่เป็นการฆ่าผู้รอดชีวิตที่โดนคำสาปเต็มที่แล้วด้วยครับ perk ที่สามพายุอำมหิตภาพของ perk นี้ไม่ได้ให้รายละเอียดมากนักเป็นแค่ภาพซาดาโกะที่ยืนอยู่เฉยๆแต่ผมคิดว่าภาพนี้น่าจะอ้างอิงมาจากตอนที่ซาดาโกะยืนอยู่ในทีวีครับตัวละครต่อมาโยอิจิคาซาคาวะที่เราเห็นกันในเกมเป็นตัวละครที่ไม่มีอยู่ในเวอร์ชั่นไหนเลยเป็นตัวละครที่ทาง Dead by Daylight สร้างขึ้นมาเองเพราะในเนื้อเรื่องของลิงกุจะเล่าถึงโยอิจิแค่ในวัยเด็กเท่านั้นไม่มีตอนโตซึ่งก็น่าแปลกใจที่ทีมงานเลือกตัวละครโยอิจิเข้ามาในเกมแทนที่จะเป็นพ่อแม่ที่มีบทบาทมากกว่าซึ่งคนที่รับบทริวจิพ่อของโยอิจิในเวอร์ชัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็คือคุณฮิโรยุกิ ซานาดะที่หลายคนอาจจะคุ้นหน้ามาจากบทนายชิเน่ในหนังมาเวลลุงมาเฟียนักฆ่าในจอห์นวิกหรือซีรีส์โชกุนที่ถูกพูดถึงมากในช่วงก่อนหน้านี้แต่การปรับเอาตัวละครเด็กมาเขียนต่อในเวอร์ชั่นผู้ใหญ่ก็น่าสนใจดูเหมือนเป็นเนื้อเรื่องภาคต่อดีครับประวัติของโยอิจิระบุว่าเมื่อครั้งยังเด็กโยอิจิได้ความสนใจในเรื่องเหนือธรรมชาติมาจากพ่อแม่ในตอนที่คำสาปลึกลับมาพรากชีวิตของทั้งสองคนไปพอเติบใหญ่โยอิจิก็จบการศึกษาระดับเกียรตินิยมสาขาชีววิทยาทางทะเลที่มหาวิทยาลัยในกรุงโตเกียวและจากนั้นเขาก็จะเรียนรอยตามพ่อตัวเองโดยการเป็นอาจารย์ที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสาขาแต่แล้วหน้าที่การงานของเขาก็เริ่มพังพินาศเมื่อนักศึกษาสองคนหายตัวไประหว่างทำการวิจัยที่อิซุโอชิมะเพียงกล่าวถึงอิซุโอชิมะความทรงจำอันเจ็บปวดของเขาก็พลันผุดขึ้นมาจากอดีตความทรงจำลับเร้นฝังลึกกับผุดพรายขึ้นมาจากส่วนที่ลึกล้ำดำมืดในจิตใต้สำนึกของเขา ใบหน้าที่พร่ามัวบนรูปภาพปากที่บิดเบี้ยวความตายอันมิอาจอธิบายได้ทั้งหมดนั้นพลันเอ่อล้นท่วมใจเขาเสียงผู้คนก่นตะโกนเรียกเขาเป็นปีศาจและจากนั้นปีศาจซาดาโกะก็ผุดจากห้วงอเวจีขึ้นมาบอกให้เขารู้ว่าคำสาปยังไม่สิ้นฤทธิ์และมันไม่มีวันจบสิ้นโยอิจิหลับตาลงขณะกำลังร้องไห้ค่อยๆผ่อนคลายความกลัวของตัวเองลง เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้งซาดาโกะก็หายไปแล้วแต่บางสิ่งนั้นหวนคืนมาบางสิ่งที่ทั้งอัปมงคลและมาจากโลกอื่นเขาสัมผัสได้ถึงสิ่งสะพรึงอยู่ใกล้ตัวลมหายใจเขาหนักหน่วงดุจคลื่นหอบเกลียวในทะเลซาดาโกะกำลังทรมานเขาใช่ไหมวิญญาณกำลังเตือนภัยอะไรเขาหรือเปล่าหรือเป็นอย่างอื่นบางสิ่งที่กลืนกินผู้คนบางสิ่งที่ทำให้คนหายไปโยอิจิเองก็ไม่แน่ใจเขาใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการพยายามเข้าใจพลังจิตของตัวเองและเรื่องเหนือธรรมชาติสัญชาตญาณบอกเขาว่าคำตอบนั้นอยู่ในน้ำที่สุดแล้วเขาจึงอุทิศตนเพื่อการศึกษาสิ่งมีชีวิตมีสติปัญญาและพื้นที่ที่ยังไม่มีการสำรวจในมหาสมุทรและบางทีเขาอาจต้องปรับเปลี่ยนนิยามของคำว่าสติปัญญาหรือนิยามของสิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำความกระหายใคร่รู้ทำให้โยอิจิก้าวสู่การค้นคว้าอันขลุ่มคลั่งในพรมแดนของปรจิตวิทยาวิทยาสัตว์ลึกลับเทววิทยาประวัติศาสตร์ชาวบ้านยิ่งเขาขยายสาขาความเชี่ยวชาญของตัวเองออกไปเขาก็ยิ่งดูเหลวไหลและไม่เป็นที่ยอมรับจากที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ยอมรับในฐานะคนหนุ่มผู้เปลืองปราชญ์บัดนี้โยอิจิถูกมองว่าคือคนบ้าและความบกพร่อง ไม่กี่เดือนต่อมาทางมหาวิทยาลัยก็ยุติตำแหน่งหน้าที่ของเขาไม่ได้มีใครไปขัดขวางถ้าโยอิจิจะไปเป็นอาจารย์ที่สถาบันใดแต่ไม่มีวิทยาลัยมีชื่อแห่งใดในญี่ปุ่นยอมรับเขาเขาไปหาสื่อมวลชนโดยหวังเป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้วก็เหมือนโชคชะตาเล่นตลกบริษัทที่แม่ของเขาเคยทำงานเป็นนักข่าวเสนอทุนวิจัยให้โดยแลกกับการเขียนบทความและสิทธิ์ในการตีพิมพ์เรื่องราวของเขาเป็นเจ้าแรก ในช่วงเวลาอันยากลำบากนั้นพ่อของโยอิจิกลับมาหาเขาวิญญาณของผู้เป็นพ่อกระตุ้นเขาเงียบๆให้เดินต่อไปบนเส้นทางที่ตนเลือกและดังนั้นโยอิจิจึงร่วมมือกับนักวิจัยคนอื่นๆในสาขาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเขาทำงานทั้งวันทั้งคืนอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆของตัวเองที่โตเกียว ในช่วงเวลาหลายเดือนนั้น เขาพบเรื่องราวหนึ่งที่คล้ายคลึงกับการหายตัวไปของนักศึกษา มันเป็นเรื่องร็อกเกอร์สี่คนที่หายตัวไปอย่างลึกลับใกล้ๆประภาคารในสกอตแลนด์ โยอิจิหา flight ที่เร็วที่สุดบินไปยังกลาสโกว์อย่างเร่งด่วน อาจารย์คนหนึ่งของมหาวิทยาลัยในพื้นที่ได้ข้อสรุปเหมือนกันหลายประการกับที่เคยค้นพบเมื่อเกือบ เจ็ดสิบ ปีมาแล้ว ในตอนที่ทีมถ่ายทำภาพยนตร์หายตัวไปใกล้ๆประภาคารแห่งเดียวกันนี้ บางอย่างที่มืดมิดเรียกมาจากท้องทะเลเหมือนอย่างนางไซเรนในสมัยโบราณ โยอิจิตรวจสอบงานวิจัยพ่อก็พลันปรากฏตัวมาบอกว่าเขามาถูกทางแล้วคำชี้นำของพ่อทำให้โยอิจิเช่าเรือหาปลามุ่งหน้าไปยังหมู่เกาะเล็กๆที่มีชื่อว่าเจ็ดนักล่าเขาไปถึงที่นั่นยามพลบค่ำประภาคารที่ขณะนี้ทำงานอัตโนมัติและควบคุมจากทางไกลค่อยๆหยุดทำงานและกระพริบแสงเลื่อนรางลงราวดาวฤกษ์ที่กำลังดับสูญมหาสมุทรเริ่มหมุนวนอย่างบ้าคลั่งและชาวประมงก็ขอให้โยอิจิกลับฝั่งแต่เขาปฏิเสธเขาใกล้พบความจริงแล้วและจะไม่ยอมให้อะไรมาขวางได้ระหว่างที่ทั้งสองเถียงกันความคลุ้มคลั่งของมหาสมุทรก็โยนเรือขึ้นลงคลื่นยักษ์ลูกหนึ่งนกเรือขึ้นสูงเท่าบ้านแล้วเหวี่ยงใส่หินปุ่มป่ำในความมืดมิดโยอิจิจำอะไรหลังจากนั้นไม่ได้นักเขาจำได้ว่าตัวเองตกลงไปในน้ำเขาจำได้ว่าตัวเองว่ายน้ำจนไปขึ้นฝั่งแล้วพบพ่อตัวเองยืนกวักมือเรียกเขาจากบนประภาคารเขาจำได้ว่าตัวเองงนเงียนปีนป่ายขั้นบันไดผ่านหมอกหนาสีดำเหมือนความมืดมิดเขาจำได้ว่าระดับน้ำสูงขึ้นในทุกครั้งที่ปีนป่ายบันไดไปทีละขั้นจนในที่สุดมหาสมุทรที่คลุ้มคลั่งจนฟองท่วมปากก็กลืนกินเขาไปทั้งตัว สำหรับ skin ของโยอิจิอย่างที่บอกว่าในเนื้อเรื่องจริงๆมันมีการพูดถึงตัวละครนี้ตอนโตทำให้ skin ทั้งหมดถูกอ้างอิงจากเนื้อเรื่องที่ทีมพัฒนาสร้างขึ้นมาเองโดยจะมีอยู่สาม skin ครับ skin ที่หนึ่งการเดินทางเพื่อค้นคว้าเป็นชุดที่เขาใส่ตอนล่องเรือออกมาจากชายฝั่งทางใต้ของประเทศญี่ปุ่นเพื่อหาคำตอบเรื่องของซาดาโกะ skin ที่สองนักวิทยาศาสตร์ของวีโก้ซึ่งคาดกันว่านี่น่าจะเป็นชุดของวีโก้เองเลย และ skin ที่สามผู้ตรวจสอบเหนือธรรมชาติคาดว่าน่าจะเป็นชุดที่เขาใส่เพื่อสืบเรื่องของซาดาโกะหลังจากที่ออกมาจากวิทยาลัยแล้วและ skin นี้ยังระบุอีกด้วยว่าโยอิจิบังเอิญเจอบันทึกจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่เขียนโดยผู้นำทีมที่หายสาบสูญไปสำหรับ perk ของโยอิจิ perk แรกคือคำแนะนำของบุพการีเป็นการอ้างอิงจากฉากที่ริวอิจิได้เจอกับพ่อของเขากลางสายฝนแต่ในหนังทั้งคู่จะยืนอยู่ห่างกันมากกว่าในรูปนะครับ perk ที่สองสัมพันธ์อาทรแน่นอนว่า perk นี้ไม่ได้อ้างอิงมาจากอะไรอยู่แล้วเพราะในเนื้อเรื่องจริงๆไม่มีโยอิจิตอนโต perk ที่สามพรทฤษฎีมืดน่าแปลกใจที่ทีมงานเลือกเอาภาพนี้มาใช้ใน perk เพราะมันเป็นแค่ภาพสั้นๆในม้วนวิดีโอต้องสาปที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนในภาพเป็นใครหรือภาพนี้มีความหมายอะไรครับ